ด้วยความหลงใหลในกลิ่นหอมของขนมอบสดใหม่ และความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้ที่ลิ้มลอง เราจึงได้ก่อตั้งร้านเบเกอรี่แห่งนี้ขึ้นมา เพื่อมอบประสบการณ์ความอร่อย ที่อบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน และนี่คือร้านเบเกอรี่ของเราเบเกอรี่โฮมเมดที่ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ ไปจนถึงการอบขนมแต่ละชิ้นด้วยความรักและความพิถีพิถัน เอาละวันนี้ของเราจะมาเปิดร้านเบเกอรี่เพื่อมอบความสุขให้กับผู้ชมทุกคน โดยร้านของเรามีชื่อว่าเบเกอรี่เอาละยินดีต้อนรับสู่ร้านเบเกอรี่ของคุณฝันของคุณจะกลายเป็นจริง คุณเปิดร้านขนมปังของคุณเอง และคุณพร้อมที่จะทำให้ทั้งเมืองท่วมท้นไปด้วยขนมปังที่สดใหม่ แต่ว่านี่ยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น งานมากมายยังรอคุณอยู่ คุณต้องสร้างชื่อเสียงให้กับร้านของคุณ สั่งสมประสบการณ์ และกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จในโลกแห่งการทำขนม คุณต้องมีความรับผิดชอบที่มากมาย แต่ไม่ต้องกังวลไป คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ เพราะนี่คือทั้งหมดที่คุณใฝ่ฝัน ออเดอร์แรกกำลังรอคุณอยู่ ตรงนี้คือออเดอร์ใช่ไหม เปิดขึ้นมาสิ มื้อเช้า ปั้นมื้อเช้า เอาล่ะตรงนี้เป็น map ออเดอร์คือตรงนี้ จุดส่งคือภายในเมือง ยืนยันมา นี่คือสูตรขนมมื้อเช้า แป้งสาลี 150 กรัม น้ำ 60 มิลลิลิตร นม 60 มิลลิลิตร ยีสต์ 6 กรัม น้ำตาล 3 กรัม เอาล่ะก่อนอื่นเราต้องนำแป้งสาลีมาก่อน 50 กรัม โอเค ตอนนี้มีแป้งสาลีเสร็จแล้ว 150 กรัม ต่อไปน้ำเปล่าอีก 60 มิลลิลิตร ต้องปรับขนาดนิดนึง 60 โอเค ครบแล้ว 60 มิลลิลิตร และนมอีก 60 มิลลิลิตร จากนั้นยีสต์อีก 6 กรัม ยีสต์คืออันนี้ 6 กรัม น้ำตาลอีก 3 กรัม มา เรียบร้อย เสร็จแล้วเราต้องเอามาคนหน่อย คนให้เข้ากัน ใส่ในนี้ โอเค ใส่ไปก่อนเลย วางถ้วยเรียบร้อย กดสวิตช์ เอา ปั่นมันออกมา ปั่นนานเหมือนกันนะ รอส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ได้ประมาณ 70% โอเค 100 แล้ว กดปิด จากนั้นก็เก็บส่วนผสมมา เอาละถาดแป้งคือตรงนี้วางแป้งไปก่อน 1 ชิ้น วางถ้วยไว้ เสร็จแล้วเราจะทำการหั่นสไลด์เป็นขนมปังแบบไหน ก่อนอื่นขอเป็นขนมปังแบบก้อน เอาละตัดก่อน นี่ตัดออกมาให้สวยงาม สีเขียว โอเค เรียบร้อย ต่อไปจะเริ่มทำการขึ้นรูปแป้ง ประมาณนี้แล้วกัน โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เรียบร้อย เราได้แป้งมาแล้วทั้งหมด 3 ลูก เก็บมาก่อน แล้วก็วางไว้ เก็บมา ทำไมมันเก็บได้ทีละชิ้นเนี่ย วางไปก่อนได้ไหม โอ้ย แป้งตกพื้น ทิ้งไว้ที่พื้นก่อน หยิบถาดขึ้นมาแล้วค่อยหยิบแป้งเข้ามาใส่ <laughs> ทำไมเราทำอะไรแบบนี้เนี่ย เปิดเตาอบขึ้นมา แล้วก็ อุ๊ยอุ๊ย เททั้งถาดเลยเหรอ เอาละ วางถาดลงไป ปิดเตาอบแล้วก็รอเวลาปรุงสักนิดนึง ตอนนี้แป้งทั้ง3ลูกความสุกอยู่ที่ 25% รอสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้ทำ6ด้วย แล้วก็ไอ้ของพวกนี้ล้างยังไงอะ ช่างมัน แล้วรอแป้งสุกอย่างเดียวพอ เอาละ 100% เรียบร้อย เราได้แป้งมาแล้ว โอ้โห วางก่อน อย่างแรก จากนั้นเอากล่องมา เก็บเบอร์รี่ แบบเก็บขนมปังใส่กล่อง จากนั้นนำมาวางไว้ ตอนนี้ก็คือต้อง เอาออกไปส่งใช่ไหม ไปที่เมือง เฮ้ย มีเรียกไรเดอร์ด้วยเหรอ แต่ว่าเรายังไม่มีเงิน ไปที่เมืองกันก่อนแล้วกัน เอาล่ะทุกท่าน ขณะนี้ของเรากำลังจะทำการไปส่งพัสดุ การแล่นรถออกมา อุ้ย <laughs> นี่คือเกมสมัยก่อน เอาล่ะ ค่อยๆแล่นไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถชน รถชน เลี้ยวขวา มาแล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่ แถวนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เราต้องจอดข้างนอก โอเค เอาล่ะ อยู่พื้นที่สีเขียว เสร็จเรียบร้อย สรุปก็คือได้เงินมา 150 สำหรับแป้ง 3 ก้อน แต่ตอนกลับร้านโคตรง่ายเลย <laughs> เอาล่ะ การทำครั้งแรกมันอาจตะกุกตะกักอยู่บ้าง ครั้งนี้แหละของเราจะเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทำขนมปัง เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าออเดอร์ของเราจะเป็นอะไรต่อไป คุณต้องการดูออเดอร์สำหรับเริ่มต้นใหม่หรือไม่ นี่มื้อเช้ามาเลย แป้งสาลีเราต้องการ 250 โอเค เอามาก่อนเลย 250 แล้วก็น้ำเปล่า 100 นม 100 ยีสต์ 10 กรัม น้ำตาลอีก 5 กรัม มา เสร็จแล้วเข้าเครื่อง mix ผสมไป เปิดหมุนติ้วติ้ว <laughs> ล้อมันหมุนไป ระหว่างนี้ของเราจะมาดูตู้อบกันสักหน่อย ร้อนมาก <laughs> ปิดไว้อย่างเดิมดีกว่า เหลืออีกประมาณ 20% แล้วก็ไอ้พวกเครื่องจักรพวกนี้มีคำอธิบายด้วยแฮะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ค่อยอ่านอยู่แล้วคู่มือ แต่ตอนนี้เราทำเสร็จแล้ว อุ๊ยอุ๊ย ทำเสร็จ ทำเสร็จ ออกมาก่อน ต้องเอาชามมาด้วย เก็บมา เทลงไป ขอวางไว้สักนิดนึง ต่อไปเราจะต้องทำขนมปัง มื้อเช้าเป็นขนมปังแบบก้อนแบบนี้ อันนี้ขนมปังกลม เอ้า อันนี้ โอเค อันนี้ ตัดไป 1 ชิ้น อุ้ย ตัดพลาด เมื่อกี้ไม่นับได้ไหม <laughs> ลูกมันเล็กเกิน มันลงกันสักหน่อย ดูซิว่าอันนี้จะเป็นยังไง นวดไปแล้ว น่าจะครบหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเค อันสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย หยิบถาดมา หยิบมา เปิด วาง ปิด แล้วก็รอสักนิดนึง แล้วก็ตอนนี้มีแค่ออเดอร์เดียว เรามีเงิน 1,000 โอเค รออีกสักนิดนึง 80 90 ให้กด H จะให้อ่านอะไรเอ่ย เขาต้องการอะไรจากเรา เตาอบหลายชั้น โอ้ มีทุกอย่าง ไม่เป็นไร 100 ละ เราทำมือไปก่อน ต่อไป เก็บใส่ไหเก็บใส่โหล <laughs> มันคือเก็บใส่อะไรเนี่ย มาเสร็จแล้ววางไว้ จากนั้นขอออกไปส่งสักหน่อย เฮ้ผมก็ขอไปส่งแล้ว เรียกไรเดอร์ได้เหรอ เฮ้ย ลองดูไหม ค่าจัดส่งรวมแล้วทั้งหมด3โอกาสล้มเหลว35ถ้าติ๊กถูก โอกาสล้มเหลว0แต่ต้องให้ทิปไป6โอกาสล้มเหลว0เราจะไม่ให้มีโอกาสล้มเหลว5นาทีเบเกอรี่จัดส่งแล้ว ได้มาแล้ว59 <laughs> เฮ้ย ได้มาง่ายๆเลย ทีนี้เราก็ไม่ต้องออกเดินทางไปส่งเบเกอรี่แล้ว แล้วก็ สูตรของวันนี้ขนมปังทองคำเหรอ เป็นแบบไหนกันนะ มาดูกันสักตั้งสิ ขนมปังทองคำเดี๋ยว ลืมดูสูตร ก่อนอื่นแป้งสาลี1กิโล <laughs> 500 500 โอเค1กิโลเสร็จแล้ว น้ำ400กรัม ต่อไปนม200 เกลืออีก14 เกลืออันนี้ ครบแล้วน้ำตาลอีก10กรัม ต่อไป ยีสต์12 เฮ้ย เกินเหรอ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ มา เข้าเครื่องปั่น มันต้องปั่นทิ้งไว้ 30-50 นาที โอเค เรารอไป ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะปั่นนานกว่าปกติ เพราะว่าใช้ส่วนผสมตั้ง 50 กรัมหรือเปล่า มันมีเครื่องตีแป้ง เรามีอยู่แล้วอ่ะ ส่วนเครื่องนี้เป็น เมื่อคลิกที่ชามของเครื่องตีแป้ง คุณสามารถใช้มันได้เหมือนกับชามทั่วไป อ๋อ ก็คือไอ้เครื่องนี้มันจะดีหน่อย ก็คือมันไม่ต้องย้ายชามไปเป็นชามอันใหม่สำหรับตีแป้ง มันใช้ชามของเราได้เลย แต่ช่างมันก่อน สำหรับครั้งนี้ของเราขอตีแบบปกติไปก่อน เอาละเสร็จแล้ว ปิดออกมาสิ เทแป้งลงไป ครั้งนี้เขาอยากได้ขนมปังแบบไหนอะขนมปังทองคำอันนี้ โอเค ตัดออกมา โอ้โห ตัดอันเดียวเลยเหรอ ตัดทำไมเนี่ย ตัดแล้วได้ชิ้นเดียว <laughs> แล้วตัดได้แค่ชิ้นเดียวไม่เป็นไรหรอก แต่ปั้นได้หลายชิ้นมาก <laughs> มาเสร็จแล้ว ต่อไปเราต้องเอาไปอบสักนิดนึง ที่อุณหภูมิ 200 องศา ไอตอนนี้ 93% ไหม้ มันปรับอุณหภูมิยังไงอะ มันไม่ทราบอะ <laughs> มันไม่ทราบว่าจะสุกไหม โอเค โอ้ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะพอนะ <laughs> เหมือนมันจะไหม้แล้วเลย ไม่เป็นไรหรอกขนมปังใส่มาแล้วนะ เดี๋ยวเราใส่ขนมปังเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวขนมปังหาย เอาเรื่องไง เอาเรื่องไง ขนมปังหาย ต้องทำส่วนผสมใหม่อีกรอบนึง ก่อนอื่นใส่แป้งก่อน 1 กิโล แล้วก็น้ำ 400 นม 200 โอเค เข้าเครื่องปั่นอีกสลับ อะไรกันอะอ๋อ ปรับอุณหภูมิตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เราลืมปรับหรือเปล่า มันก็ 200 นะ ไออันนี้มันก็รุ่นอัปเกรดแล้วที่อุณหภูมิ 200 องศา เอานี่ไง ขึ้นมาแล้วข้างบน ส่วนอันข้างล่างคืออะไรอะเราออกมาแล้วนะ ไม่เป็นไร เราดูข้างบนแล้วกัน 100% เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กล่อง เดี๋ยวเขาสั่งอาหารเช้าไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ อ๋อ เวลานับถอยหลัง โอเค อีก 14 นาที ไม่เป็นไร จัดส่งออเดอร์ทันอยู่แล้ว เรามีไรเดอร์ที่เชื่อถือได้ 75 โอเค เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วขนมปัง เอากล่องมา เดี๋ยวก่อนนะ ขนมปังสวยๆเป็นประมาณนี้เหรอ เมื่อกี้มันก็ประมาณนี้นะ แต่ไม่เป็นไร เอามาก่อน ได้ขนมปังมาแล้ว2ชิ้น จะไปส่งเองหรือว่ายังไงดี เราไปส่งดีกว่าออเดอร์นี้ เอาล่ะ เฮ้ย ครั้งนี้ขับรถแบบใหม่ อ๋อ ไม่ใช่ แบบเดิม แต่ว่านะ ทำไมร้านค้าเขาสั่งแค่2ชิ้นเนี่ย น่าจะสั่งเยอะกว่านี้ แอด ที่จอดเปลี่ยนแล้ว จัดส่งไปได้มา 52 สงสัยคุณภาพต่ำเกิน มาทำอีกสักเมนูแล้วกัน มื้อเช้า โอ้โห มี2เมนู ก่อนอื่นเอานี่ก่อน แป้งสาลี 400 แล้วก็น้ำเปล่า 160 นม 160 ยีสต์อีก 16 กรัม 16 กรัม ประมาณนี้ เฮ้ย เกิน โอเค ประมาณนี้ ดูดออกได้ โอเค ต่อไปน้ำตาลอีก 8 กรัม อุ้ย เกือบดูด เกือบดูด ประมาณนี้ ได้แล้ว เข้าเครื่องปั่นไปสักหน่อย ทำไมชามเรามีอันเดียวน่ะ มีอีกสักอันไหม แล้วอีกเมนูหนึ่งอยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อน อีกเมนูหนึ่งหาย <laughs> ช่างมัน ปั่นพอแล้ว เดี๋ยวมันเละเกิน เทลงไปก่อน ก่อนอื่น ไอ้นี่มันเป็นขนมปังก้อน มื้อเช้าขนมปังก้อนใช่ปะ ไม่ต้องหั่นเหรอ เขาสั่งแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมเนี่ย มาเสร็จแล้ว หยิบมา ลงไป ปิด แล้วก็รอ เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ 22% แล้วก็ดูอีกเมนูหนึ่งอยู่ อีกเมนูหนึ่งหาย นึกว่าจะได้ทำ2เมนูพร้อมกัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อีกเมนูหนึ่ง ตามมาก่อน 100 แล้ว โอเค วาง เราต้องส่งไปจัดส่งให้เสร็จสิ้น เดี๋ยว 8 ชิ้น อ๋อ มันมีบอกอยู่แล้ว แต่เราลืมดู โอเค ทำไมรู้สึกว่ามันยาวนานมาก ถ้า 400 ตอนนี้เราทำไป2 เบเกอรี่ทั้งหมดที่เราต้องทำคือ 8 ตอนนี้เราทำไป2แล้วก็เหลือ 6 6คูณ4เป็น 12 โอเค ยูใส่เข้าไปแล้ว 1,200 ใช่ไหม ประมาณนี้ ต่อไป 160คูณ6 840 น้ำเปล่า 840 800 โอเค 40 แล้วก็นมอีก 840 500ใส่ไม่ได้แล้วเหรอ เต็ม ชิบหาย <laughs> ต้องทำทีละชิ้นจริงเหรอเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้เติมของหมด โอเค เมื่อกี้ไปเท่าไหร่นะ100 700 700ใส่เข้ามาไม่ได้ เต็มจริง นึกว่าของหมด ต้องเอาออกก่อน ก่อนอื่นเอาข้าวออก ข้าวออกไม่ได้ โอเค เอาน้ำออกก่อน โอเค เอานมออกไปแล้ว ต่อไปน้ำ อุ้ย อ่ะ ต่อไปคือแป้ง แป้ง แป้งเอาออกมาแล้ว ให้เหลือ 400 ประมาณนี้ 100 แล้วก็ไอ้ที่เวฟไว้ เดี๋ยว เกือบ เดี๋ยวก่อน ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้าย โอเค ทันแฮะ ไม่รู้ทันได้ไง ไหวๆสิเครื่อง นอกอีกสักทีก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย ไอ้นี่ทำชิวๆเลย ต้องปั้นแป้งสักนิดหนึ่ง แต่ว่ามันมีอันหนึ่งไหมนี่แหละ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกมั้ง หยิบมาเลยลงตู้ ปิดฝา ช้ามาก เร่งแล้วกัน เร่งให้เร็วที่สุด <laughs> 70 กว่าแล้ว อีกนิดนึง โอเค 100 พอแล้ว เราไม่อยากไปส่งเองแฮะ ชิ้นนี้เราขอให้ไรเดอร์เป็นคนไปส่งให้แล้วกัน <laughs> นี่ให้9เลยไรเดอร์ ถ้าเอากำไรกลับมาได้นะ ตอนนี้เรามี 160 ใช่ไหม ถ้าหักค่าไรเดอร์ไปก็คือ-9 เหลือ 151 แต่เราได้เงินกลับมาคือ 46 แต้มที่ได้คือ 51 ล่าช้า 0 อ๋อ มันมีอันใหม่ โอเค <laughs> เอาละครับเพื่อนทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ขอทำเบเกอรี่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาต่อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ